วันนี้วันที่ เฮ้ย วันที่หนึ่งเหรอ หนึ่งมีนาสองพันยี่สิบห้า ทัวร์นาเมนต์แข่งสองวันจบ อันนี้คู่แรก ไกลจัง วันนี้ไม่มีริโกะนะริโกะเขา เขาหยุด อาจจะไม่ฟูลทีมเท่าไหร่ อันนี้ทีมนี้เก่งนะ ก็ระดับหัวกะทิ เกรด เอ ของโตเกียว แต่มันมีหลายรายการบางทีเขาก็แบ่ง แบ่งกันไป บางทีแต่ละรายการก็ไม่ใช่ตัวที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมเขาใหญ่ โอ้ยิงยิงยิงเลย ใครยิงอ่ะ 誰ショーマの見てない。แต่ว่าโดยชื่อเสียงแล้วทีมเนี้ย ทอริเนล ระดับเกรดเกรด เอ ของของโตเกียว แต่ว่าทีมมันใหญ่เขาอาจจะแบบ อาจจะไม่ฟูลทีมวันนี้ มีหลายรายการเขาก็แบ่งแบ่งกันไป หนึ่งศูนย์ละ Oh my god โอ้ยเสียดายเสียดาย โซสุกิเล่นตำแหน่ง แทนริโกะริโกะไม่มา คือน้องเขาเออยู่ค่ะ คือไม่ต้องไปสอบละเพราะว่าเก่ง ทีมต่างๆเรียกตัวไป ไปเข้า เข้าสังกัดใน โอราวาเลสน้องเขาคงไปไปแข่งในนามโอราวาเลสมั้ง ก็เลยไม่มา ออกแล้วไหมไม่ไม่ออกเนาะ โอ้ย ไม่มีใครหยุดได้เลย เขาบุกเยอะเลยตอนเนี้ย มันสนามมันกว้างนะ support ให้ไปทำ เอาฮิโรกิทำไมไม่ support เขาโอ้ห่วง แต่ยังว่าแหละหนึ่งศูนย์แล้ว โอเค เขาบุกเยอะเลย โคเซหลุดเดียวจะไปไหวไหมโอ้ อาโคเซโอ้ my god my god โอเค อุ่นใจอุ่นใจสองศูนย์นี่คืออุ่นใจ เดือนนี้แหละ ตอนปลายเดือน เป็นรายการที่ใหญ่ที่สุด ทั่วทั่วประเทศ มากระจุกกันอยู่ตรงนี้แหละ รายการโคปาเร ฮิกิต้องเน้นเน้นเซฟแล้วลูกเพราะสองศูนย์ละ ไหวไหมเนี่ยหนูอะ <laughs> เตะแรงมากเลย เล่นสิบสองนาที มานี่เถอะ สามเกม อืม เข้าไปก็ สองศูนย์อุ่นใจ ถ้วยใหญ่มากเลย แต่ว่าไม่ฟูลทีม แต่ก็จะพยายาม สู้ๆร้อนนะวันนี้ หน้าหนาวอยู่แต่ร้อนแดดแรง สองศูนย์แล้วไม่เป็นไร น้องไปคัดตัว เอฟ ซี โตเกียวไม่ติด แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก มันเส้นทางชีวิตยังอีกยาวไกลยังเด็กมันมันยังไม่ได้วัดอะไรกันได้มากมาย ยังเป็นเด็ก ไปวัดกันตอนเป็นผู้ใหญ่ เล่นกองหลังมันได้สัมผัสบอลน้อย โอกาสที่จะดูว่าใครมีฝีมือใครมีเซนส์เนี่ย มันก็ยากอยู่เพราะไปคัดแป๊บเดียว ลงทีมสามเกมมา กองหลังมันไม่ค่อยแทบไม่ค่อยได้เจอบอลอยู่แล้ว ส่วนมากเขาจะเน้นกองกลางกับกองหน้า จะเอาแบบนั้น โอ้ my god พีเจได้ไหมโอ้เสียดายเนาะเวลาเสียเสียง่ายรีบน้องก็รีบออกบอลเกินไปผู้รักษาประตูออกบอลไม่ผ่านหน้าปากประตูโค้ชที่เก่งๆเขาลาออกแล้วโค้ชซึบาสะที่เก่งๆไปไหนส่วนมากก็จะได้แชมป์คนเนี้ยให้คนอื่นไปก็ทีมเดียวกันนะแต่ไม่แต่ไม่ค่อยไอ้นี่แต่คนนี้ไปก็คือแบบชัวร์หมดเวลาสิบสองนาที